สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำพวงมาลัยดอกกุหลาบนะคะ เราจะมาบอกวิธีทำเฉยๆนะคะ อาจจะไม่ได้เสร็จเป็นพวงนะคะ เราบอกวิธีทำนี่ค่ะ เราจะมีการผสมสีนะคะ ผสมแล้วมือมือแดงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราใช้สีขาวนะคะ มาผสมสีนะคะ ให้เป็นสีนี้นะคะ เป็นสีสีสีแดงออกขาวนะคะ เราจะทำอยู่ในดอกเดียวกันนะคะอันนี้นะคะ เราก็มาเริ่มทำจะมีกาวนะคะ มีดิน อันนี้คือดินขาวนะคะ เราต้องเอามาผสมสีกันก่อนนะ อันนี้เราจะทำนะคะ พวงมาลัยดอกกุหลาบ เราจะใช้ก้านนี้ทำนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ เราจะร้อยเป็นพวงนะ อาจจะไม่เสร็จทีเดียวที่เราสอนนะคะ เราสอนวิธีทำไปนะคะ อันนี้เราจะมีทั้งหมด สาม สี่ ห้า หกใบดอกนึงให้ได้ ให้ได้หกใบนะคะ นี่นะคะ มือจะแดงหน่อยนะคะ เพราะผสมสีมานะคะ เราก็จะบีบบีบดินแบบนี้นะคะ บีบดินไปนะ นี่นะคะ เราเราใช้สีผสมอาหารนะคะ เพราะว่า สีสีสีของเขาจะแพงมากหลอดหนึ่งนะคะ แต่ หลอดหนึ่งแพงเราก็เลยใช้สีผสมอาหารประหยัดไปเยอะนะคะ เราจะใช้สองสีเนี่ยนะคะ ให้เราออกแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ ไอ้ตรงนี้มุมให้อ่อนๆนะคะ อันนี้นะคะ เราก็มามาใส่เป็นตัวนะคะ เราก็จะเอานี่ปั้นเป็นกลมๆหนึ่งอันนะ นี่นะคะ เราใช้ลวดนะคะ ใช้ลวดนี่นะร้อยนะคะ แล้วก็ติดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ทำไปเลยนะคะ ทำตามได้เลยจ้า พวงมาลัยดอกกุหลาบค่ะ เพราะก็ต้องรอเราต้องรอให้ดินให้ดินแห้งนะคะ เราติดกาวนะคะ ไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราจะทำนี่นะคะ ให้ได้ดอกกุหลาบหนึ่งดอกนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยเสียบเข้าเป็นเป็นดอก มีมีหกหกหกใบนะคะกีบ ค่ะ นี่นะคะ กีบเล็กๆดอกเล็กๆนะคะ ให้ได้หกใบนะคะ สีแดง เรามาทำใบกันนะคะทำใบใหม่ เราจะร้อยเป็นลวดแบบนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยดอกกุหลาบนะคะ เอาให้เต็มเลยนะคะ เราทำใบประมาณหกกลีบ เอาดินมาแค่นี้นะคะ ดินแล้วก็บีบแบบนี้นะคะ บีบบีบบีบค่ะเราสอนวิธี บีบอาจจะไม่เสร็จเป็นพวงนะคะเราสอนวิธีทำ นี่นะคะแล้วก็ใช้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ บีบเป็นใบนะคะแล้วก็วางนะคะเพื่อเราจะติดให้เขาเป็นเป็นดอกๆนะคะ ดินนี่นะคะต้องเอาอย่าให้โดนลมแรงๆนะคะมันจะแข็งเร็ว แข็งแล้วทำไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะทำแบบนี้นะคะ วุ้นตรงนี้นะคะอันนี้เนี่ยค่ะ ทำให้กลีบเขาสวย ค่ะ นะคะทำให้กลีบสวย มือจะแดงไปหน่อยนะคะเราทำสุด เราทำแบบว่า ไม่ต้องทดลองเลยนะคะทำทำเลยจ้ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เหมือนเหมือนเดิมค่ะใช้นิ้วโป้งบีบก่อน นิ้วโป้งของเราเนี่ยบีบก่อนนะคะ อันไหน งั้นเราบีบบีบเนื้อนี่มาก่อนนะคะบีบบีบ ให้ให้ให้ดินแค่นี้นะคะ ค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะใช้ใช้เหล็กคลึงนะ นี่นะคะได้หนึ่งใบสามใบแล้วนะคะ สามใบแล้ว ให้ได้หลายดอกนะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็นพวงนะคะพวงอาจจะไม่เสร็จนะคะเราทำวิธีทำให้เราจะจัดว่าเราเสียบแบบไหนแบบไหนนะคะให้ดูนะคะ นี่นะคะ ดินดินแค่นี้นะคะทำใบแค่นี้นะคะ แค่นี้นะคะ บีบใช้นิ้วโป้งบีบไปนะคะใช้เหล็กคลึง เสร็จแล้วนะคะไอ้นี่ที่เราปั้นกลมๆเราจะทำเป็นฐานของดอกกุหลาบนะคะเพื่อที่จะให้ให้ให้ใบเขาติดค่ะ ให้ใบติดลงไปนะ นี่เราก็ นี่จับใบขึ้นแบบนี้เลยจ้ะ แล้วก็แต้มด้วยกาวนะคะ แต้มด้วยกาว ซ้อนๆกันนะคะแล้วก็ หักมุมดอกกุหลาบนิดนึง หักหักมุมนะคะ นี่ค่ะ มุมแบบนี้หักแบบนี้นะคะ หักเขาไว้นะคะ ระหว่างกันนะคะใส่กลีบ กลีบใบระหว่างตรงนี้นะคะ ทำเล็กๆ ได้หกใบนะคะ เราเอาฐานตรงนี้นะคะ จับใบเอาไว้แบบนี้เลยเพื่อไม่ให้เขาหลุดนะคะ มันจะเสียบยากหน่อยนะคะ นี่นะคะ ใบของฐานนะคะเป็นดอกกุหลาบนะคะเราก็จะเสียบเข้าไปแบบนี้นะคะให้เป็นฐานเขาออกมานะคะ เอาอีกสักสองใบนะ เอาอีกสองใบนะคะ เป็นลักษณะตรงนี้นะคะ เราจะทำวิธีทำให้ดูนะคะว่าเราทำแบบไหนนะคะอาจจะพวงมาลัยนี่ไม่ได้เป็นเสร็จเป็นพวงนะคะเดี๋ยว นี่นะคะเป็นใบแบบนี้นะคะให้คือแบบนี้มาแบบนี้เลยค่ะ ขออภัยนะคะ เป็นหวัดนะคะไม่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ค่ะแล้วคลึงแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะบีแบบนี้ค่ะ ให้ได้แบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วตอนอื่นเราเสียบไปแบบนี้ก่อนนะคะ พวงมาลัยนะคะเราจะเอาข้างไหนไว้ก่อนเนี่ย นี่นะคะพวงมาลัยดอกกุหลาบนะคะ อ่าแบบนี้นะคะเราใช้เหล็กตรงนี้นะคะ เสียบลงไปนะคะ นี่นะคะแต่ทีนี้เราจะเสียบอันที่เขาเสร็จแล้วนะคะ เสียบใต้นี้ลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็จับตรงนี้ลงมานะคะ นี่นะคะแล้วก็ดึงเข้ามา ค่ะ เป็นพวงมาลัยดอกกุหลาบนะ ค่ะแล้วเราก็งุ้มใบใบให้งองอนะคะ ให้งอ ไม่ใช่ค่ะใบให้งองอแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วเราก็เพิ่มใบเข้าไปอีกตรงก้นนะคะ เพิ่มใบนะคะ ใบที่เราทำนี่เราเพิ่มไปก่อน เราเพิ่มไปก่อนนะคะระหว่างระหว่างกลางนะเพิ่มระหว่างกลาง คนมาขายรถกับข้าวแล้วจ้า เสียงดังด้วย ก็เปิดไมค์เสียงดังเสียงดัง นี่นะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นพวงมาลัยดอกกุหลาบนะคะเอาให้เต็มพวงนี้นะคะแล้วเราก็ง้อตรงนี้ขึ้นมานะคะเราจะจัดเป็นพวงดอกพวงมาลัยดอกกุหลาบนะคะอันนี้เราก็จะผึ่งให้เขาแห้งนะคะเดี๋ยวเราค่อยจัดเราต้องให้เยอะกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะเนี่ย นี่นะคะ เราก็ เสียบเข้าไปอีกนะคะทีนี้เราจะเอาไว้ตรงนี้แล้วค่ะ ไว้นี่นะคะ ดอกกุหลาบ ค่ะเสียบตรงข้างหน้านี่ค่ะลงมาเลยจ้ะ เราจะใช้เหล็กธรรมดานี่แหละค่ะไม่ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้ด้าย ค่ะเสียบลงมานะคะพวงมาลัยดอกกุหลาบ นี่ค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาจัดให้เขาแห้งก่อนนะคะถึงจะจัดได้นะคะเพราะดินยังไม่แห้งมันก็จะจัดลำบากนะคะ แต่เราต้องงอนี้เขานะคะเดี๋ยวเราค่อยมาจัดให้เขา เข้ากลีบสวยนะคะ ค่ะ ค่ะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะด้วยพวงมาลัยดอกกุหลาบยังไม่เสร็จดีนะคะนี่นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะทำเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะได้เป็นพวงนะคะเดี๋ยวจะทำเป็นพวงให้เห็นเลย นะคะเสร็จแล้วนะคะ พวงมาลัยดอกกุหลาบนะคะเราจะทำเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่นะคะ นี่นะคะ เป็นนี่เลยนะคะพวงมาลัย เราจะใช้ลวดนะคะค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะจงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษานะคะพระคุ้มครองสาธุนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะ นี่นะคะพวงมาลัยดอกกุหลาบนะคะค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะค่ะบ๊ายบายค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ